สวัสดีค่ะ พบกับเซลเคนะคะ ที่รถบ้านน้องปายสาขาบางพลีนะคะ ลูกค้าขาวันนี้นะคะ มานะคะด้วยความนี่เลยพิเศษสุดเลยนะคะ เรามีนี่เลยค่ะ Isuzu Mu-x นะคะ เครื่องยนต์ 1.9 Blue Power นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวพิเศษนะคะ เรียกว่า The Onyx นั่นเองนะคะ คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ 1.9 ปี 2020 เลยนะคะ ไมล์วิ่งเพียง 9,000 กิโลเท่านั้นนะคะ warranty ศูนย์ยังเข้าได้ต่อเนื่องเลยนะคะ ใครอยากได้รถใหม่ไมล์น้อยนะคะ ประวัติแบบปังๆเลยนะคะ คันนี้นะคะแนะนำเลยนะคะ ใครนะคะที่กำลังมองหารถมือสองอยู่นะคะ ประจำเดือนนี้โปรโมชั่นนะคะ ออกรถ0 บาทเหมือนเดิมนะคะ และถ้าใครซื้อกับเซลเค้กนะคะ บอกเลยว่าให้เงินทำทุนฟรีไปเลย 10,000 บาทนะคะ และยังช่วยผ่อนอีกด้วยนะคะ ใครที่อยากได้รถมือสองติดต่อเซลเค้กคิดถึงเซลเค้กนะคะ คิดถึงรถมือสองนั่นเองนะคะ วันนี้เรามาดูกันเลยนะคะ Isuzu Mu-x คันนี้นะคะ ความพิเศษจะเป็นอย่างไรนะคะ มาเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น Isuzu Mu-x นะคะ เครื่องยนต์ 1.9 Blue Power นั่นเองนะคะ คันนี้นะคะเป็นปี 2020 เลยลูกค้าขามาพร้อมกับนี่เลยนะคะโฉมใหม่นะคะ กระจังหน้านะคะเป็น 2 ชั้นแบบนี้นะคะ เป็นโครเมียมนะคะ กึ่งรมควันดำแบบนี้เลยนะคะ ไฟนะคะ Daylight ค่ะทุกคนค่ะ ไฟ LED นะคะ 2 ชั้นแบบนี้ ผสมผสานกันนะคะ แบบหลอดนะคะ แล้วก็แบบเส้นดูโดดเด่นนะคะ กระจังหน้า 2 ชั้น เพิ่มความหรูหรานะคะ ด้วยโครเมียมนะคะ และเพิ่มความดุดันนะคะ ในกระจังหน้าคือสวยมากทุกคนค่ะ ไฟตัดหมอกก็มีมาด้วยนะคะ ถือว่าเป็นการออกแบบอย่างมีเสน่ห์นะคะ ตามสไตล์ของ Mu-X 2020 เลยทีเดียวนะคะ เรามาดูตรงด้านล้อบ้างดีกว่านะคะ Isuzu นะคะนี่เลยออกแบบล้อนะคะ ล้อของเขานะคะ ออกแบบมานะคะ เป็นซุ้มล้อดำนะคะ เพิ่มความดุดันนะคะ แบบนี้เลยเป็นสีทูโทนนะคะ มาพร้อมกับแม็กคู่ตัวรถเลยนะคะ 2020 นะคะ แล้วก็นี่เลยสีรอบๆตัวรถนะคะ เขาเรียกว่าสีAnna Red นะคะ Anna Red คือสีสำหรับ Mu-X คันนี้เลยปี 2020 นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.9 Blue Power นะคะ เขาเรียกว่ารุ่น The Onyx นะคะ The Onyx ต่างจากคนอื่นยังไง ต่างจากรุ่นอื่นยังไงนะคะ เนื่องจากมีเครื่องยนต์ 1.9 แล้วนะคะ คันนี้เป็นตัวขับ 2 นะคะ มี DVD นะคะ แล้วก็ Navigator ด้วยนะคะ อยู่ทางหน้าจอด้านหน้านั่นเองนะคะมาดูด้านหลังเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น SUV 7 ที่นั่งนะคะ ถือว่าเป็น PPV นะคะที่ค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันนะคะ ณ ตอนนี้เลย Isuzu นะคะออกแบบเครื่องยนต์นะคะ 1.9 Blue Power นะคะ มาแบบพร้อมที่จะประหยัดน้ำมันกว่ารุ่นใด ๆ เลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นรถครอบครัวที่ ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะคะสำหรับใครที่ชอบความประหยัดน้ำมันอยากใช้รถใหญ่นะคะคันนี้นะคะตอบโจทย์เลยนะคะสำหรับ Mu-X 2020 คันนี้นะคะ มาดูด้านในกันเลยนะคะ คันนี้นะคะดูเลยนะคะความพิเศษของเขานะคะ ใส่ใจทุกรายละเอียดเลยนะความโดดเด่นของ Isuzu นะคะเล็กๆน้อยๆนะคะใส่ใจมากๆเลยเพิ่มความหรูหรามากๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะการออกแบบของเขานะคะ เบาะตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะที่ปรับสรีระนะคะให้เข้ากับผู้ขับขี่ผู้นั่งห้องโดยสารนะคะหรือเรียกว่าเบาะ Soft Touch นั่นเองนะคะ Soft Touch คืออะไรคือการออกแบบเบาะแบบนี้นะคะเข้ากับสรีระผู้ขับขี่ให้นั่งสบายนะคะรู้สึกเย็นนะคะสวยมากและเป็นหนังที่ค่อนข้างที่จะนิ่มมากๆเลยนะคะไม่ได้แค่ออกแบบช่วงนี้นะนี่เลยคอนโซลนะคะก็ออกแบบนะคะเป็นหนังนุ่มๆๆแบบนี้นะคะบริเวณคอนโซลหน้าด้วยนะคะรวมถึงหนังข้างประตูด้วยนะคะก็ถูกออกแบบแบบ soft touch แบบนี้เหมือนกันนะคะลูกค้าค่ะสวยมากๆเลยนะคะมาดูด้านหน้าจอนะคะ หน้าจอนะคะเป็นระบบสัมผัสนะคะก็จะเห็นได้ว่ามีNavigator ด้วยนะคะมี Map นะคะไม่ต้องกลัวหลงเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ กุญแจนะคะก็เป็นกุญแจ keyless นะคะ Push Start นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเข้ามาด้านใน นี่เลยนะคะความพิเศษของเขานะคะเข้ามานั่งด้านในนะคะเบาะนั่งสบายมากทุกคนค่ะเข้ากับสรีระนะคะเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะด้านข้างแบบนี้ นะคะ สามารถปรับไฟฟ้าเอนนอนอะไรได้สบายมากเลยนะคะมาพร้อมกับนี่ค่ะพวงมาลัยหนังนะคะฟังก์ชันครบๆแบบนี้นะคะปุ่ม Push Start นะคะรีโมทจะเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะนี่เลยนะคะปุ่มปรับแอร์นะคะก็จะเป็นระบบ อัตโนมัติแบบนี้เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะสามารถ speed ได้ถึง6 speed เลยทีเดียวนะคะ หน้าจอระบบสัมผัสค่ะทุกคนค่ะ นะคะเราสามารถใส่การ์ดเข้าไปได้นะคะนี่ช่องใส่การ์ดนะคะ นี่เลยใส่การ์ดเข้าไปได้นะคะทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นี่มีระบบนำทางด้วย เห็นไหมคะมีระบบนำทางด้วยนะคะขับขี่ปลอดภัยไร้กังวลและนี่เลยความพิเศษของเขานี่เลยค่ะ กระจกมองหลังนะคะมีกล้องหน้ารถด้วยนะคะกระจกมองหลังมีกล้องหน้ารถด้วยนะคะบอกเลยว่าปลอดภัยไร้กังวลคันนี้นะคะไมล์อยู่ที่ 9,000 กิโลเท่านั้นตากล้องซูมเลย ไมล์นะคะอยู่ที่ 9,000 กิโลเท่านั้นใครที่อยากได้รถใหม่ไมล์น้อย PPV ที่ไมล์น้อยที่สุดนะตอนนี้ยังเข้าศูนย์ได้อย่างต่อเนื่องนะคะขับคันนี้เหมือนขับรถป้ายแดงนะคะแต่ว่าถูกกว่าป้ายแดงเยอะมากๆคันนี้ป้ายแดงอยู่ที่ 364,000 นะคะ เซลเค้กไม่ขายใครซื้อกับเซลเค้กวันนี้บอกเลยว่าไม่ถึงล้าน หลักแสนนะคะคันนี้ราคาหลักแสนนะคะเดี๋ยวพาไปดูรอบๆกันอีกครั้งหนึ่ง นะคะคันนี้นะคะสวยมากๆเลยทุกคนค่ะใครที่อยากของนะคะบอกเลยว่าคุณไม่ควรพลาดนะคะคุณไม่ควรพลาดนะคะด้านในกว้างมากๆเบาะ soft touch นะคะ นิ่มเบาสบายเย็นนะคะนี่เลยและมีนี่ใครที่โอ๊ยอยากชาร์จแบตนะคะตัวนี้ก็จะมีปลั๊กให้ด้วยนะคะ150 โวลต์นะคะสามารถเสียบชาร์จแบตเสียบไดร์ผมเป่าผมอะไรได้เลยนะคะเสียบ USB ก็ได้นะคะตัวนี้นะคะความพิเศษยกมาแล้วที่รถคันนี้นะคะ ใครอยากเป็นเจ้าของนะคะบอกเลยว่าไม่ควรพลาดและลืมไปอีกอย่างหนึ่งจอกลางนี่จอกลางค่ะทุกคน แอร์จะเป็นแอร์3ท่อนนะคะท่อนด้านหน้าท่อนด้านกลางพร้อมกับจอนะคะใครที่มีลูกเล็กใครชอบคาราโอเกะดูหนังคันนี้ตอบโจทย์สุดนะคะด้านหลังก็จะมีแอร์ท่อนที่3ด้วยนะคะโอ้โหคันนี้นะคะจุใจมากๆเลยนะคะใครอยากได้ รถ Isuzu Mu-x 2020 วิ่ง 9,000 กิโล สี แดง สวยๆแบบนี้นะคะรถรับประกันเรื่องชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำให้ 100% เต็มคันนี้ยังเข้าศูนย์ได้อย่างต่อเนื่องนะคะซื้อรถคันนี้เหมือนซื้อป้ายแดงนะคะถูกกว่าป้ายแดงนะคะคันนี้โปรโมชั่นของเขาคือฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเดียวนะคะซื้อรถแถมเงินกลับบ้านให้อีก 10,000 บาทนะคะส่วนรถนะคะใครจะซื้อสดใครจะจัดไฟแนนซ์นะคะคุยต่อรองกันหน้างานได้เลยนะคะวันนี้นะคะเค้กจะขาย Isuzu Mu-x คันนี้นะคะในราคาที่ 969,000 บาท 969,000 บาทนะคะใครที่มาจากรีวิวนี้บอกว่าดูรีวิวเซลเค้กมานะคะให้รถไปเลย 10,000 บาทกลับบ้านไปได้เลยนะคะใครอยากได้คันนี้นะคะทักหาเซลเค้กได้เลยเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะไม่ควรพลาดรถดีๆแบบนี้นะคะไม่ได้หากันได้ง่ายๆนะคะสำหรับวันนี้ Mu-x นะคะแล้วก็เค้กนะคะต้องไปก่อนเจอกันคลิปหน้าใครจะเป็นเจ้าของรถคันนี้นะคะมาดูกันเลย